เหนื่อย
ดู list ต่อ
เออเอาเอาไป
โอเค อ๋อ ต่อไปเพลงเพลงพูดคุยนี่มันเป็นเพลงอะไรวะ
วีสี่มาค่ะวีสี่มาวีสี่มา
อ๋อโอเค
ขอค่ะ
อ๋อไม่ใช่เพลงนะครับ
ขอขัดจังหวะแป๊บนึงค่ะ
เอาค่ะค่ะ
เมื่อกี้นะคะมันเป็นเพลงที่ต้องโชว์สเต็ปในการเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ซาร่านะคะจะมาให้เกียรติ โอ้โห
ครับผม
เอาเอาเรายอม
สอนนิวตี้แล้วก็คุณ MAC นะคะ
ว้าว
เต้นเพลงผ้าเช็ดหน้า
เอาเลยค่ะ
ครับผม
ในสเต็ปที่เรียกว่าเทพมาก
เท่มากนะครับผม
เอาเลยพี่
แต่ว่าจะให้สนุกเราต้องเชิญคนใครสักคนขึ้นมาช่วยเต้นด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้แม่นค่ะ
คุณแม่นะครับผม
ขอผู้กล้าคนหนึ่งด้วยได้ไหมคะ ก่อนจะให้ผู้กล้าขึ้นมา
ขออาสาคนหนึ่งได้ไหมครับ
สองคนต้องเต้นให้ดูก่อน MAC คุณ MAC ยืนตรงนี้นะคะคุณนิวตี้อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าโอเคโอเคครับผม
แล้วคุณซาร่าจะยืนตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครับผม
ให้คุณ MAC และคุณนิวตี้เต้นตามคุณซาร่า
เอาแล้วพี่เอ้ยพี่ก็รู้พี่ซาร่า
สเต็ปง่ายๆมาก ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันน้อยฉันน้อยได้ไหม
ฉันหน่อยได้ไหม
ขอขอโทษนะครับเป็นคนที่ไหนครับ
คนเหนือ
หน่อย
อ๋อ
เจ้า
โอเค
คนเหนือหน้าตาดี
เออ
ป้าใจก็หล่อ
เออ
ถ้าคนถ้าเกิดป้าใจบ่หล่อแต่ก็พอบ่ใกล้ เอานะคะ เดี๋ยวจะโชว์สเต็ปแล้วเต้นตามนะคะ
ครับผม
music มา
พอเถอะ
มันเป็นนิดนึง
ทำใจไม่ได้
เฮ้ย
ซาร่าครับผมคือว่านี่ครับ คือว่า MAC กับน้องนิวตี้เนี่ยยังถือว่าเป็นเด็กใหม่นะครับช่วยรักษาภาพพจน์ด้วยแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ งั้นงั้นเมื่อกี้เป็นแค่ดนตรี คราวนี้ใช้เนื้อนะคะอ่ะนะคะ
โอเคครับ
ฮะฮะมีอีกเหรอ
ค่ะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉัน ต้อง
โอ้
พี่คะ
นี่ไม่ได้ตกแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะ
นี่เคลี้ยงแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นเกียรตินะคะ ช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
นอกจากเก็บให้แล้วนะคะ
ครับผม
ขอเกียรติใส่ให้หน่อยค่ะ
โอ๊ย
เออพอดีเลยเนาะ
นั่นมันไหล
หัวเหรอ
หัวค่ะ
ขอขอโทษขอโทษก่อนนะคะ
แหม ใครๆก็คิดว่าหนูมาจากภาคอีสาน ทำไมรู้ไหมคะ เพราะหนูมีไหปลาร้า
โอเคครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ ทำไมเป็นคนที่ขอบคุณได้จริงใจขนาดนี้นะ
ดีใจไม่เหลือเลยคิดดูแล้วกัน
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามีอีกที่เหลือนะคะ จะขึ้นมาร้องเพลงกัน
ใช่ครับดูเฉย
เพลงต่อไปนะคะ โอ้โห หลายเพลงมากเลยแล้วโอ้โหมีเพลงพูดคุยกันด้วย
เย้ย ไม่มีเนี่ย
อ๋อ
เล่นไปแล้ว
แหละเราเนี่ยแหละเรา
อ๋อเล่นไปแล้ว อุ้ยมีเพลงนี้ด้วย กลัว กลัว
ใช่ใช่
จะมีคนมาร้องเพลงกลัวใช่ไหมคะ
รู้รู้มีสาวสาวสามคนค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะแน่นอนนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสูงสูงป่องๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ อ่า หรือว่าเขาว่าเราเตี้ยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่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 
ไม่ใช่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
ขอเสียงตบมือแล้วกันค่ะ
ให้กับสาวๆสามคนนี้หน่อยค่ะโอ้ยก็ยังอยู่ทำไมไม่ไป